สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะลง เลขเด่น ล่างนะครับจำนวน2สูตร เดินระยะยาวมาประมาณ เกือบ90งวดนะที่ว่าประมาณ90งวดน่าจะได้ นะครับ ทั้งหมด2สูตรนะครับ เป็นสูตร5ตัวนะ เดี๋ยวมาจับ คู่กันดูมาจับชนเด่นกันดูว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะครับเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างย้อนหลังกันเลย เป็นตัวอย่างให้ดูประมาณ 15-16 งวดนะ ใครที่อยากจะดูยาวๆกว่านี้ก็ลองไป ทำย้อนหลังกันดูได้นะเพราะผมให้วิธีการทำไปหมดละ เริ่มจากสูตรที่1เลยนะ สูตรที่1เนี่ยผมลงมา3งวดแล้วนะเป็นสูตรเก่าซึ่งงวดที่แล้วก็ลงติดต่อมา3งวดซึ่งถูกต่อเนื่องมา3งวดนะ อันนี้ ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ สูตรล่างเนี่ย สูตรนี้ถูกมา3งวดละ ลง3งวดก็เข้าทั้ง3งวดวันนี้จะเป็นงวดที่4นะครับ เดินมาก็รวมๆ90งวดนะ สูตรที่1ใช้หลักพัน1ครั้ง หลัก10 1ครั้ง หลัก10ท้าย2ตัว1ครั้งหลัก หน่วยท้าย2ตัว2ครั้งหลัก10หน้าที่1 1ครั้งหลัก10หน้าที่2 1ครั้ง หลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลัก10ท้ายที่1 1ครั้งและหลักหน่วยท้ายที่1 3ครั้งหลัก10ท้ายที่2 2ครั้งนะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งได้เขียนไว้ข้างบนนะ4บวก0ได้4 4บวก8ได้2 4บวก8ได้2 2บวก8ได้0 3บวก7ได้0 7บวก7ได้4 4บวก4ได้8 8บวก8ได้6นะครับนี่คือได้6 6บวก1ได้7 7มาบวก5ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4นะครับ ได้6 7 2 3 4ผลออก2ตัวล่างออก2 1นะ ได้เลข2งวดถัดมาได้9 0 5 6 7 ผลออก46ได้6นะ ต่อมาได้28นะครับออก28ต่อมาได้49ออก94ต่อมาได้3ออก37ต่อมาได้95ออก59ต่อมาได้0ออก00ต่อมาได้3ออก32ต่อมาได้83ออก38ต่อมาได้6ออก61ต่อมาได้12ออก21ต่อมา51 51ต่อมาได้3ได้3นะครับ ต่อมาได้1ออก51ต่อมาได้0ออก50ส่วนวันที่ผ่านมาออก54ได้เลข4นะครับได้34901นะครับ อันนี้คือสูตรที่1เนาะ ต่อมาสูตรที่2ครับ สูตรที่2ใช้หลักแสน2ครั้งหลักพัน2ครั้งหลักร้อย2ครั้งหลักสิบ2ครั้ง หลักสิบท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว2ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 2ครั้งหลักสิบหน้าที่1 1ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก1ค่าคงที่8บวก8ได้6 6บวก0ได้6 6บวก0ได้6 6บวก8ได้4 4บวก8ได้2 2บวก6ได้8 8บวก3ได้1 1บวก7ได้8 8บวก1ได้9นะครับได้9 9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 1บวก5ได้6 6บวก1ได้7นะครับ ได้9 0 1 6 7นะครับ ผลออกมาที่2 1ได้เลข1นะครับ ส่วนที่1ได้เลข2ส่วนที่2ได้เลข1นะครับ 2 1วันถัดมาได้4 6นะครับวันถัดมาได้2ออก2 8วันถัดมาได้4ออก9 4นะครับ วันล่าสุดนะครับได้7 8 9 4 5แล้วออก5 4นะครับ ผมมี ให้สังเกต สถิติ ที่ผมยกตัวอย่างให้มาประมาณ16งวดดีๆนะครับ เลขทั้งสองสูตรเนี้ย ที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรที่2หรือว่าจะเป็นสูตรที่1นะครับ ดูกันใหม่นะครับ ทั้งสองสูตรออกมา จะออก2ตัวล่างครบเลยนะครับ ที่ผ่านมานะเดี๋ยวดีๆนะครับ สูตรที่1ได้2สูตรที่2ได้1ส่วนมางวดถัดมาออก4 6สูตรที่1ได้6สูตรที่2ได้4ด้วยได้4 6นะครับ สูตรที่1ได้2 8สูตรที่2ได้2อย่างเดียว2 8ออก2 8ครบนะ9 4ครบนะ วันนี้9สูตรที่2ไม่มี9แต่สูตรมี9มี9 4นะครับ ต่อมา3 7นะสูตรที่1ได้3สูตรที่2ได้7ก็ครบ2ตัวบนนะ อันนี้5 9ก็ครบ2ตัวบนนะครับทั้ง2สูตร ถ้ามาจับไขว้กันแล้วจะครบ2ตัวบนนะครับ3 2นี่ก็3 2นะครับ ครบ2ตัวบนนะครับ2มาใส่นี้ก็ได้3 2 3 2เต็มนะครับ อันนี้38นะครับนี่ก็เต็มนะครับ สูตรไหน51ใช่ไหม51สูตรที่1มี5นะครับ ก็ได้51ทั้ง2สูตร ออกครบ2ตัวล่างนะครับ เห็นไหม สูตรที่1ได้1สูตรที่2ได้5สูตรที่1ได้0สูตรที่2ได้5สูตรที่1ได้4สูตรที่2ได้5ด้วย5 4นะครับ เลขทั้ง2สูตรครบ2ตัวบนนะครับค่อยดีๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงวดล่าสุดกันเลยนะครับงวดที่จะออกที่จะถึงเนี่ย เดินมาค่อนข้างจะยาวนะครับ90งวดตีว่า อีกสูตรหนึ่งก็92งวดนะในนี้เมื่อกี้91งวด แต่ผม เขียนขั้นต่ำไว้ที่86 87แค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาบวกกันเลยนะไม่เสียเวลามาก8บวก9ได้7 7บวก5ได้2 2บวก8ได้0 3บวก3ได้6 6กับ7ได้3 3กับ8ได้1 1กับ3ได้4 4บวก0ได้4นะครับอีกสักรอบหนึ่ง8บวก9ได้7 7กับ5ได้2 2กับ8ได้0 3กับ3ได้6 6กับ7ได้3 3กับ8ได้1 1กับ3ได้4ได้4ถูกต้องนะ ได้4 4 4บวก1ได้5 5บวก5ได้0 5 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 4 5 2เดี๋ยวลืมเขียนให้ สูตรที่2สูตรที่2กันเลย 6บวก6ได้2 2บวก6ได้8 8บวก8ได้6 6กับ5ได้1 1กับ8ได้9 9กับ2ได้1 1กับ3ได้4 4กับ6ได้0 0บวก1ได้1ได้1อีกรอบนะ6กับ6ได้2 2กับ6ได้8 8กับ8ได้6 6กับ5ได้1 1กับ8ได้9 9กับ2ได้1 1กับ3ได้4 4กับ6ได้0บวก1ได้1นะครับ1บวก1ได้2 2บวก1ได้1 2 2บวก1ได้3บวก5ได้8บวก1ได้9ได้1 2 3 8 9มาดูตัวชนกัน ตัวเลขชนกันที่ เลข4 5 0ชนกันที่เลข1ตัวเดียว กับเลข2ชน2ตัวนะครับ1กับ2ชนเด่นนะครับล่างชนเด่น1กับ2นะ สูตรที่1ได้4 5 0 1 2นะ ส่วนสูตรที่2ได้1 2 3 8 9ตัวเลขส่วนใหญ่จะมา ที่ผ่านมันจะมาครบเลยนะ2สูตรเนี่ย2ตัวบนนะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะ เมื่อกี้ผมได้ลงแต้มรวม2ตัวล่างไปให้แล้วนะ ระยะยาว100 กว่างวดอ่ะ นะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขที่ไม่ชนกัน นะครับ ตัวเลขที่ไม่ชนกันก็จะมี4 5 0 1 2 4 5 0 1 2นะตัวไม่ชนนะเรามาจับคู่ตัวไม่ชน ดู 389สูตรที่2ก็จะได้43 48 49 53 58 59 03 08 09ที่ไม่ชนจะเรียกจะชน ไม่เดินนะ ก็จะได้คู่2ตัวล่างนี้นะ ไม่แนะนำให้ไปตัดกับดู สูตรเด่นหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างหลัก10ล่างระยะยาว3งวดติดแล้ว100กว่า3งวดติดแล้วที่ลงอ่ะก็ลองไปตัดดูถ้าไม่มีเลขพวกนี้คือตั้งชุดแล้วก็ตัดดูนะ ถ้าผมจะตัดให้ก็ได้แต่มันมีบางคนก็ อยากไปตัดสูตรอื่นของตัวเองอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่อยากให้เขว คนที่เขาอยากให้จับ ชุดให้ก็มีคนที่แบบไม่ต้องจับชุดให้ก็มีเอางี้ผมทำให้กลางๆประมาณนี้นะ ก็คือแนะนำให้ไปจับแบบชุดหลัก10ก็ได้10ล่างหน่วยล่างหรือแต้มรวม2ตัวล่างก็ได้ผมลงไปแล้วก็ไปจับชุดกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวชัดกันว่าชัดนะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ